มาที่ข่าวต่อไปค่ะ อินฟลูเอนเซอร์จากแดนใต้คนนี้ยอดผู้ติดตามนี่หลักล้านนะคะ จูรีนุ่มแก้วค่ะ ใครเคยติดตามเพจแหล่งเล่า by จูรีกันบ้าง มีคอนเทนต์ฮาๆนะคะใส่วิกเป็นสาวผมสั้น แล้วก็มาในชุดประจำตัวเป็นชุดป้าแม่บ้านค่ะ แต่ว่าจาก character ที่เห็นเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจว่าจูรีเป็น LGBT หรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ตรงกันข้ามเลยนะคะ มีลูก สาม คนแล้วนะคะ มีครอบครัวให้ดูแล ดีใจที่การสร้างตัวตนครั้งนี้เนี่ยสามารถเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าที่แต่งหญิงไม่ได้แต่งกายเพื่อล้อเลียนกลุ่มเพศหลากหลายค่ะ
ถูกข้อเนาะครับ แต่มาอยู่นี้
หากพูดถึงขวัญใจชาวใต้เวลานี้ยกให้เขาคนนี้แหละค่ะ จูรีนุ่มแก้วนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากจังหวัดสงขลาค่ะ ที่รู้จักกันดีผ่านเพจแหล่งเล่า by จูรี ยอดผู้ติดตามเพียบค่ะ เกือบล้านคนบน Facebook และอีกหนึ่งล้านสามแสนคนบน TikTok นะคะ เขาคนนี้มักจะมาพร้อมคอนเทนต์ฮาๆแบบนี้ล่ะ
พนักงานทุกคนจะได้โบนัส
มีสาระก็มีด้วย
เป็นจำนวนทั้งสิ้น
แล้วก็มาในลุคเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็ม
ขอแสดงความยินดีด้วย
ลุคส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นคุณป้าจูรีนะคะใส่วิกผมสั้นค่ะ
พวกคุณจะได้กันทั้งสิ้น
บางวันเนี่ยผมดำ บางวันผมทอง บางวันสีน้ำตาล แต่ที่ไม่เหมือนใครจะเป็นหนวดเคราละค่ะ ที่ไม่โกนนะคะ แต่จาก character ที่สร้างไว้บนโลกออนไลน์ค่ะ จูรีเผยว่าต่างจากตัวจริงอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าในชีวิตจริงตอนนี้แต่งงานมีลูกสามคนแล้วค่ะแต่ว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจูรีก็พยายามสร้างภาพจำเพื่อให้ได้ยอดผู้ติดตามบนออนไลน์เยอะๆ และพูดตรงๆเลยค่ะทำงานหาเงินกับโซเชียลมีเดียเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเอง ก็อยากจะเป็นที่รู้จักกับเขาบ้าง จนวันหนึ่งค่ะ หยิบวิกมาใส่ค่ะ ปังเลยคุณผู้ชม กลายเป็นที่ชื่นชอบของชาวเน็ตทันทีนะคะ ทีนี้เมื่อรู้ว่ามาถูกทางแล้วก็เลยใช้ภาพลักษณ์ของป้าจูรีค่ะ บอกโซเชียลมีเดียไปเลยตอนนี้ยังไม่เจอคอมเมนต์ต่อว่าเรื่องล้อเลียน LGBT นะคะ แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าจะถูกมองว่ากำลังด้อยค่าชาวสีรุ้ง แต่ทั้งที่จูรีไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าทุกคอนเทนต์ที่ทำไม่ได้เน้นขายขำเพียงอย่างเดียวค่ะ
ข้อเนาะครับ แต่มาอยู่นี้
เพราะจริง ๆ เราไม่ใช่เป็นการร้องเรียนหรือพี่เนี่ยคือเล่นไม่ได้เล่นเป็น LGBT นะ แต่พี่เล่นคือเล่นเป็นผู้หญิงเลย เล่นเป็นผู้หญิงมีครอบครัว คือเป็นผู้หญิงจริงๆอะนะเล่นเป็นผู้หญิงจริงๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นการล้อเลียนเขาเขาก็ก็มีฐาน เอฟ ซี เขาเยอะเขาก็ก็ พี่ว่าก็ดีนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร หน้าไม่หมดแล้ว
การแต่งเต็มค่ะ เมื่อต้องมาเป็นป้าจูรีออกงานอีเวนต์แบบนี้ จูรีก็บอกว่าขอร่วมเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ในการผลักดันความเท่าเทียมในสังคมค่ะ เพราะจากที่ได้ร่วมงานมากลุ่มเพศหลากหลายเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ อยากจะให้กฎหมายต่างๆ รองรับสิทธิทุกคนค่ะ โดยไม่มีเรื่องรสนิยมทางเพศมาเกี่ยวข้องนะคะ
แต่ฉัน นั่งนะ ได้ไหมคะ
จากภาพที่เห็นจะเห็นเลยว่าเป็นขวัญใจชาวใต้จริงๆค่ะ ดิฉันอ่านข่าวไปแล้วว่าจูรีเป็นคนสงขลาใช่ไหมคะ แต่ว่าข่าวเมื่อกี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองค่ะ ไปร่วมงานเกี่ยวกับอาหารครัวปดิวรัดานั่นเอง ซึ่งพอแฟนๆเขารู้กันว่าจูรีเนี่ยจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมนะคะ แฟนๆชาวระนองก็มาออมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย ขวัญใจจริงๆค่ะ